คุณกำลังฟัง Lumpsum Podcast Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีค่ะ นี่คือ Lumpsum Podcast และคุณกำลังอยู่กับช่วงเวลาของ SumMoney สรุปเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่าย กับเก๋เก๋ดารินปริญญากุลค่ะ ก่อนอื่นนะคะใน episode แรกนี้เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ เก๋นั้นเป็นนักข่าวค่ะ สายการเงินแล้วก็ตลาดหุ้นมาเกือบตลอดชีวิตการทำงานนะคะ ปัจจุบันเป็นรองบรรณาธิการสำนักข่าว e-finance ไทยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นญาติกับ Lumpsum เนี่ยนะคะ ระยะเวลาการทำงานค่ะก็ไม่มากไม่น้อยนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเอง แน่นอนค่ะ เก๋เป็นตัวแทนของมนุษย์เงินเดือนนะคะ อายุ สี่สิบ บวก อาจจะหลายบวกก็ได้นะคะ <laughs> ที่ไม่เคยคิดวางแผนทางการเงินเลยค่ะ ที่จริงเนี่ยจะว่าไม่เคยคิดเนี่ยก็ไม่เชิงนะคะ เคยคิดแหละแต่ว่าทำไมมันถึงไปต่อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อไปค่ะ แล้วถามว่าอะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นให้เก๋มาคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะ ตอบตามตรงเลยก็คือตอนที่มาทำ Lumpsum เนี่ยแหละค่ะ เก๋ก็เลยมีความในใจแล้วก็เป้าหมายเล็กๆของตัวเองนะคะ ที่อยากจะบอกกับทุกคนค่ะว่าหลังจากที่มาร่วมงานกับ Lumpsum เต็มตัวเนี่ยก็สารภาพเลยว่าตัวเก๋เองเนี่ยก็เพิ่งที่จะเริ่มศึกษาเรื่องของการวางแผนการเงินอย่างจริงจังนะคะ แล้วเก๋ก็รู้สึกว่าเสียดายเวลาค่ะว่าทำไมเราไม่คิดให้เร็วกว่านี้วะทำไมคือเราก็บอกกับตัวเองนะคะว่าจริงๆแล้วไม่เป็นไรหรอกคิดช้าทำช้ามันก็ดีกว่าไม่ได้ทำเนาะดังนั้นเนี่ยเก๋ก็เลยมีเป้าหมายส่วนตัวค่ะว่าเก๋อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่มีวินัยทางการเงินในวัย สี่สิบ บวกๆนี่แหละวะเนาะ <laughs> แล้วก็ทุกสิ่งที่เก๋ได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ลงมือทำเนี่ย เก๋ก็จะนำมาแชร์ให้กับทุกคนค่ะ ถือว่าเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะคะ ก็คือได้งานด้วย แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองไปด้วยนะคะ เนื้อหาของรายการ SumMoney ค่ะ ก็จะเน้นการสรุปแล้วก็การถอดรหัสกระบวนการวางแผนการเงินนะคะ ที่เก๋ได้ศึกษาด้วยตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากการอ่าน การดู การฟัง หรือว่าการพูดคุยนะคะ กับคนที่มีความรู้มากกว่านะคะ ที่สำคัญเลยก็คือมันจะต้องง่าย แล้วก็ใช้เวลาในการลงมือทำเนี่ยสั้นที่สุดนะคะ เพราะว่าเราเองก็อายุ สี่สิบ บวกแล้วเนาะ ก็มีเวลาอีกแค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีก็จะเกษียณแล้วนะคะ ซึ่งเก๋ก็สัญญากับตัวเองว่าเก๋จะต้องรอดค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังนะคะ ตอนนี้ใครที่อายุน้อยกว่า สี่สิบ ปีนะคะ ก็จะขอให้ดูชีวิตป้าแล้วกันนะคะ เป็นตัวอย่างแล้วก็ <laughs> อย่าเอาเยี่ยงอย่างนะคะ ขอให้รีบลงมือวางแผนการเงินค่ะ เพราะว่าเชื่อเก๋เถอะว่าเริ่มก่อนนั้นรวยกว่าแน่นอนนะคะ แก่ไปเนี่ยจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายแบบป้าเนี่ยแหละค่ะ ส่วนใครที่อายุ สี่สิบ บวกๆขึ้นไปนะคะ เก๋คือเพื่อนคุณค่ะ ที่อยากจะชวนคุณมาเริ่มต้นไปพร้อมกันสำหรับการวางแผนการเงินค่ะ ดังนั้นตอบคำถามที่ตั้งไว้เป็น episode ของเรื่องนี้นะคะ เป็นชื่อเรื่องก็คืออายุ สี่สิบ บวก เริ่มวางแผนการเงินยังทันไหม แน่นอนว่าทันนะคะ แล้วก็สมควรอย่างยิ่งด้วยที่จะเริ่มค่ะ แล้วเราจะเริ่มยังไงนะคะสำหรับ episode แรกเนี่ยเก๋ก็มีสามขั้นตอนค่ะที่เราจะต้องเริ่มทำเมื่อคิดที่จะวางแผนการเงินมาฝากนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยอยากถามผู้ฟังนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องการวางแผนการเงินเนี่ยทุกคนคิดถึงอะไร คิดถึงเหมือนกับเก๋หรือเปล่านะคะ ซึ่งตอนที่เก๋เคยคิดเรื่องวางแผนการเงินนะคะ ที่เกริ่นไปตอนต้นค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เคยคิดนะ เคยคิดเมื่อประมาณสองปีก่อนตอนนั้นก็อายุ สี่สิบ แล้วแหละ มันก็ช้าแล้วล่ะเนาะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็มโนนะคะว่าการวางแผนการเงินเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการเฮ้ยเอา เก็บเงินแล้วก็เอาเงินเก็บเนี่ยไปลงทุนให้มันมีผลตอบแทนมากกว่าเงินฝาก แล้วก็เพื่อให้พอใช้ในวัยเกษียณ ตอนนั้นเนี่ยเก๋ก็ได้รู้จักกับโปรแกรมอันนึงค่ะ เป็นการคำนวณเงินที่เราจะต้องมีหลังเกษียณ เป็นของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ใครอยากลองทำเนี่ยก็ลอง search หาได้เลยแต่ว่าเห็นตัวเลขแล้วเนี่ยก็อย่าอย่าตกใจจนล้มเลิกไปเหมือนเก๋นะคะ ตอนนั้นเนี่ยเก๋ก็เข้าไปกรอกข้อมูลในโปรแกรมคำนวณอันนี้ค่ะ เขาก็จะให้เราใส่ว่าเราอายุเท่าไหร่ เราต้องการเกษียณตอนไหน หลังเกษียณเราต้องการใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ เก๋ก็กรอกข้อมูลไปค่ะว่าเออหลังเกษียณเนี่ยเอาเป็นว่า ขอใช้เงินเดือนละ สามหมื่น ก็พอ เพราะว่าชีวิตเราก็ไม่ได้ฟุ้งเฟ้ออะไรเนาะ ปรากฏว่าตัวเลขที่ออกมานะคะ ก็คือเก๋จะต้องมีเงินประมาณเจ็ดล้านบาทค่ะ ถึงจะมีเงินใช้เดือนละ สามหมื่น ในวัยหลังเกษียณ อันนี้คือเขาคำนวณเงินเฟ้ออะไรมาให้แล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบ อื้อหือ คือเข้าใจไหมคะว่าคนที่ไม่เคยคิดเรื่องเก็บเงินเลยอะ พอเห็นตัวเลขเจ็ดล้านนี่คือแบบอึ้งไปเลย แล้วก็ปิดไปเลย ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้อีกเลยนะคะ จนตอนนี้นี่แหละ แต่ว่าตอนนี้เก๋ก็ได้ปรับทัศนคติตัวเองใหม่ค่ะ คือว่าตัวเลขเจ็ดล้านบาทที่มันดูเหมือนจะไกลเกินเอื้อมอะ มันก็ยังติดอยู่ในใจแหละ แต่ว่าไม่เป็นไรเราจะวางมันไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสามขั้นตอนที่เราต้องทำก่อนที่จะวางแผนการเงินนะคะ นั่นก็คือข้อหนึ่งค่ะ สำรวจรายรับรายจ่าย ในส่วนของรายรับเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะ รายรับเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่จะเป็นตัวแปรสำคัญนะคะ ก็คือรายจ่ายค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนเก๋หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเชื่อไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ยเก๋ไม่เคยบันทึกรายจ่ายของตัวเองเลย เพิ่งจะมาเริ่มจดบันทึกจริงจังเนี่ยก็เมื่อสามเดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะ สิ่งที่เก๋ได้เรียนรู้คืออะไรรู้ไหมคะ เก๋ได้เรียนรู้ว่าตัวเองนั้นมีค่าใช้จ่ายที่ขอเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายล่องหนแล้วกันนะคะ โคตรเยอะเลยค่ะ มันเป็นแบบคำตอบอะสิ่งที่เราถามมาตลอดว่าเฮ้ยบางเดือนเราไม่เห็นจะซื้อของอะไรเยอะเลย แล้วเงินเดือนมันหายไปไหนหมดวะ ให้เราจดบันทึกดูนะคะ แล้วก็เอามาแชร์กันดูก็ได้ค่ะว่าค่าใช้จ่ายล่องหนของคุณเนี่ยคืออะไร สำหรับเก๋นะคะมันมีอยู่ประมาณ สองสาม อย่างค่ะ อย่างแรกเนี่ยคือร้านสะดวกซื้อค่ะ พอจดจริงจังนะคะแล้วก็ถึงกับตกใจค่ะว่าเฮ้ยเราเสียเงินซื้อของเซเว่นเนี่ยเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เฉลี่ยเนี่ยวันหนึ่งเกือบสองร้อยนะคะ อันนี้ไม่ใช่อาหารมื้อหลักนะ เป็นขนมบ้างอะไรบ้างคือไก่กา อย่างที่สองนะคะ ก็คือบุฟเฟ่ค่ะ คือถ้าไม่จดเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเรากินบุฟเฟ่บ่อยมาก เดือนนึงนี่เกินสี่ครั้งนะคะ <laughs> แล้วก็อย่างที่สามค่ะ คือทริปปั่นจักรยานค่ะ คือว่าเก๋เนี่ยปั่นจักรยานเป็นงานอดิเรกนะคะ เป็นกีฬาที่ชอบ เมื่อก่อนเนี่ยก็ไปปั่นงานตามต่างจังหวัดเนี่ยบ่อย ถึงบ่อยมากนะคะ บางเดือนเนี่ยไปทุกเสาร์อาทิตย์เลย คือถ้าใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยค่าใช้จ่ายก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันก็เป็นหลักพันบาทขึ้นไปแหละ แต่ถ้าเกิดไกลๆเนี่ยถึงขั้นที่ว่านั่งเครื่องไปเพื่อปั่นแล้วก็นั่งเครื่องกลับก็มีนะคะ ทริปแบบนี้ก็จะหลายๆพันอยู่ บางทริป ห้าพัน นี่ไม่พอนะคะ แต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนนักปั่นมาได้ยินแล้วก็จะหาว่าเก๋จะเลิกปั่น ยังไม่เลิกนะคะ แค่จะจัดการค่าใช้จ่ายให้ดีกว่านี้นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยค่าใช้จ่ายขี้เกียจจดอ่ะ ตรงนี้ก็อาจจะขอขายของนิดนึงนะคะ แอป Lumpsum ช่วยฉันได้ค่ะ เพราะว่ามันจะมีฟังก์ชันนะคะ ที่ใช้บันทึกรายรับรายจ่ายค่ะ เวลาที่เราซื้อหรือว่าจ่ายอะไรก็คีย์ใส่แอปลงไปก็จบนะคะ พอเรารู้ว่าเดือนเดือนหนึ่งเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเนี่ย แล้วก็อะไรที่เป็นรอยรั่วของเรานะคะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่สองค่ะ ก็คือลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นค่ะ ทุกท่านเชื่อเก๋เหอะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากมายเลยค่ะ แค่คุณเห็นตัวเลขเท่านั้นแหละ คุณก็อยากจะลดมันลงโดยอัตโนมัติแน่นอน เก๋ขออนุญาตหยิบยกคำพูดของไอดอลทางการบริหารเงินของเก๋นะคะ ก็คือพี่แก้มขวัญชนกวุฒิกุลค่ะ ทุกคนนั้นอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ ในรายการทีเด็ดลูกหนี้ พี่แก้มเนี่ยถือว่าเป็นนักข่าวรุ่นพี่ของเก๋ด้วยนะคะ พี่แก้มเคยพูดเอาไว้ค่ะว่าเราไม่ใช่คนกำหนดรายได้ค่ะ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเป็นการเป็นคนให้รายได้กับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายของหรือว่าทำงานออฟฟิศก็ตาม แต่ว่าสิ่งที่เราควบคุมได้เราเป็นคนกำหนดเองเนี่ยคือค่าใช้จ่ายค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีรายได้น้อย แต่ว่าใช้น้อยกว่า มันก็มีเงินเหลือได้ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับคำคมอันนึงที่เก๋ชอบมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโดนค่ะ มันก็คือเขาบอกว่าไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะมีรายได้เท่าไหร่ แต่สำคัญว่าคุณเก็บเงินได้เท่าไหร่ต่างหาก อันนี้เป็นคำกล่าวของคุณโรเบิร์ตคิโยซากินะคะ ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูก คือบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีเงินเดือนถึง แสนสองหมื่น บาทอะแต่ว่าค่าใช้จ่ายแสนหนึ่งเนี่ยเหลือเก็บประมาณ สองหมื่น กับคนที่มีเงินเดือน หกหมื่น แต่ว่าค่าใช้จ่าย สามหมื่น คือเขาเก็บเงินได้ สามหมื่น นะ ก็ถือว่ารวยกว่าคนเงินเดือน แสนสอง ถูกไหม ข้อสุดท้ายนะคะ สำรวจเงินออมที่มีก่อนวางแผนการเงินค่ะ ข้อนี้สำคัญยังไง เอาเป็นประสบการณ์ตรงเลยนะคะ คือตอนที่เก๋คิดจะวางแผนการเงินอย่างจริงจังเนี่ย เก๋ก็ปรึกษาเพื่อนที่เขาก็อยู่ในแวดวงนี้นะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นค่ะว่าพอพูดถึงเรื่องการวางแผนการเงินเนี่ย เก๋ก็จะคิดถึงแต่เรื่องของการเก็บเงิน เอาไปลงทุนจะได้เอาไว้ใช้ยามเกษียณ แต่ว่าเพื่อนคนนี้เขาก็แนะนำค่ะว่า เฮ้ย แกลองสำรวจตัวเองดูก่อนว่าตอนนี้มีเงินเก็บอยู่ตรงไหนบ้างหรือเปล่า ผลที่ออกมานะคะ ก็ปรากฏว่าทำให้เก๋อึ้งได้อีกดอกนึงค่ะ เพราะว่า จากที่เราเคยคิดว่า เฮ้ย เราไม่มีเงินเก็บอะมันไม่ใช่ เพราะว่าเก๋มีเงินอยู่ใน แอล ที เอฟ ค่ะ มีเงินอยู่ใน อ่า Provident Fund หรือว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ มีเงินอยู่ในประกันแบบออมทรัพย์ค่ะ ที่ซื้อไว้ตั้ง สามสี่ กรมธรรม์นะคะ คือกว่าจะเอาเงินออกมาได้เนี่ย มันก็คือหลังเกษียณแหละ แต่ว่าสิ่งที่เก๋ขาดค่ะ แล้วก็มันสำคัญมากๆเลยก็คือเงินสำรองฉุกเฉินค่ะ คือทุกคนเข้าใจไหมว่าคนที่คิดว่าตัวเองเก็บเงินไม่อยู่อ่ะ เราก็จะเอาเงินไปฝากในอะไรที่มันแบบว่าถอนไม่ได้ แล้วก็แบบเดี๋ยวไกลๆค่อยเอาเงินออกมาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้เก๋ไม่เก็บเงินไว้กับตัวเองเลย คือมันขาดถึงขั้นที่ว่าถ้าเก๋ต้องตกงานพรุ่งนี้เนี่ย เก๋จะอดตายล้มละลายภายในเวลาไม่ถึงสองเดือนค่ะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนคนนี้ก็บอกเก๋ว่า เฮ้ยฉันว่าเงินเกษียณแกพอมีละ แต่ว่าตอนเนี้ยแกต้องมีเงินสำรองฉุกเฉิน อย่างน้อย สามถึงหก เท่าของรายจ่ายต่อเดือนนะคะ เธอซึ่งหมายความว่าจริงๆแล้วอะตัวเก๋เองเนี่ย อาจจะไม่จำเป็นต้องลงทุนแล้ว แต่ว่าต้องมีเงินสดติดบัญชีให้เยอะกว่านี้ค่ะ ซึ่งอันนี้มันก็สอดคล้องนะคะกับหนังสือ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของพี่หนุ่ม Money Coach นะคะ ที่เขาบอกว่าเป้าหมายแรกของการออมเนี่ยควรจะเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน ถ้าเกิดยังมีไม่เพียงพอคือ สามถึงหก เท่าของรายจ่ายต่อเดือนเนี่ยคุณยังไม่ต้องคิดเอาเงินไปลงทุนเลยนะคะ สรุปนะคะ สาม ขั้นตอนที่เราต้องเริ่มทำเมื่อคิดจะวางแผนการเงินก็คือ หนึ่ง สำรวจรายรับรายจ่ายค่ะ สอง ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นค่ะ และ สาม สำรวจเงินออมและเงินลงทุนที่มี ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหนบ้าง เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราขาดตรงไหน แล้วก็จะได้เอาไปเติมตรงนั้นนะคะ ใน episode หน้าค่ะ เก๋จะพาทุกท่านไปตรวจสุขภาพทางการเงินกับหลักปฏิบัติเพื่อสุขภาพทางการเงินที่ดี หก ข้อ ซึ่งอันนี้เอามาจากหนังสือ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของพี่หนุ่มนะคะ มาดูกันว่าตอนนี้สุขภาพทางการเงินของเราแข็งแรงแค่ไหนนะคะ มาสร้างวินัยทางการเงินเพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้นกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ